สวัสดีค่ะ มาพบกับเดียอีกแล้วนะคะ กับช่องเดียรูสค่ะ แล้วก็รายการคุยกับนางฟ้าของเดียนะคะ วันนี้ Exclusive มาก ๆ เลยเพราะว่าเดียจะมาสัมภาษณ์ Air Emirates ค่ะ ซึ่งทุกคนก็จะรู้อยู่แล้วนะคะ ว่าตอนเนี้ย Emirates กำลังเปิดรับนะ หลาย ๆ คนก็อยากจะได้ข้อมูลใช่ไหมว่าทำยังไงถึงจะได้เป็น Air Emirates นะคะ วันนี้เราก็มาสัมภาษณ์นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าใครนะคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เดียไม่เจอกันนานมาก
สวัสดีค่ะ น้องครีมนะคะ หลายๆคนคงรู้จักนะคะ น้องครีมจากช่อง Flywithcream นั่นเองค่ะ <laughs> วันนี้ขอบคุณมากที่มาช่วยออกช่องเดียนะ เพื่อจะให้มาแนะนำน้องๆที่อยากเป็น Air Emirates ว่าจะต้องทำยังไงบ้าง แต่วันนี้เราไม่ได้มานั่งคุยกันเฉยๆ
ใช่เพราะวันนี้คิมเอาชุดมาให้พี่เดียใส่ด้วย
ครั้งแรกในชีวิตที่จะได้ใส่ชุดของแอร์สายตะวันออกกลางนะคะ จะเข้าไหมอะงงมากว่าทำไมกระดุมเยอะไปไหนอะกระดุมเยอะกระดุมมาถึงนี่10ไปได้ โอเค เรามาต่อตื่นเต้นที่สุดคือหมวกเนี่ยเลยค่ะ จะบอกให้อ่ะใส่เลยค่ะมงลงแล้วค่ะ กำลังลงค่ะ
พี่เดีย
มาเดี๋ยวเราใส่ไอ้ไม่มีย่อด้วยเหมือนมีแบบว่ารับมงกุฎเลยนะ
ขอโทษนะ โอ้ยเหมือนรับมงพี่เดียรับมงอ่ะ
ไหนดูซิโอเค เป็นสาวหมวยที่ไปหลงในแบบ
พี่เดียทาปากแดง no you พี่เดีย
ตะวันออก
you ยังไม่ได้ทาปากแดงเลย
ใช่ ข้อหนึ่งของ Emirates นะคะ ความเด่นของเขาคือเราจะต้องปากแดงค่ะไปเดี๋ยวไปเอาลิปมาก่อนแป๊บหนึ่ง
โอ้แดง
โอ้โห
พี่เดียได้
แดงแบบมีเลือดค่ะ
พี่เดีย พี่เดียแค่ยังไม่ชิน
นี้เหลืออะไรคะ
ชุดค่ะ
โอเค เสื้อคลุมของเรานะคะ การสมัครนะคะสำหรับคนที่ได้ invitation แล้วไปสมัครเนี่ย การแต่งหน้าจะต้องเป็นโทนสีอะไร
คือรอบนี้คิมบอกกันเลยว่าเป็นออนไลน์เนอะพอมันเป็นวิดีโอเขาจะใช้
อืม
Higher View เหมือนตอนปี 2018 พอเป็นวิดีโออะค่ะก็คือแต่งหน้าเต็มจัดเต็มเหมือนตอนไป
อืม
walk in เลย
อืม
ใช่ค่ะก็จะเป็นโทนอย่างนี้เลยค่ะก็คือเป็นโทนแบบธรรมชาติ
ควรจะทา อืม
ก็คือตาห้ามบล็อกตาหนาเกินไปก็คือเขาชอบความธรรมชาติอะค่ะแต่ว่าปากคือต้องแดง
โอเค อืม ต้องแดงแน่นอน
<laughs> แล้วก็คิ้วอาจจะต้องคมๆเขาจะชอบเขาจะเน้นประมาณนั้นใช่
แบบฝรั่งไหม คิ้วคมแบบฝรั่ง
ใช่คิ้วคมปากแดง
ถามหน่อยเรื่อง contact lens เพราะว่าสายการบินต่างชาติไม่ค่อยชอบให้ใส่ contact lens ที่เป็น big eye ของสายนี้เป็นไง
Emirates ไม่ให้เหมือนกัน
ไม่ให้
Big Eye ไม่ให้แต่ใส่ได้ใส่ได้พี่เดียสีใส่ได้
เปลี่ยนสีได้ไหม สีใสได้เท่านั้น
เขาประกาศ Official แล้วนะว่าเขาจะรับ 3,000 คนแต่ 3,000 คนในที่นี้คือทั้งปีพี่เดีย
ทั้งปี
เพราะว่าน้องอะถามพี่ว่าพี่ครีมรับรอบเดียว 3,000 เลยเหรอมันไม่ใช่
คน 3,000 คนคือทั่วโลกปะ
ค่ะ
เอา nationality ไหนก็ได้ปะคะ
ใช่ค่ะที่อะไรก็ได้
โอเค งั้นเรามาพูดถึงสิ่งสำคัญเลย ก็คือ process การสมัครนะคะ ขอถามหน่อยว่าตอนนี้เป็นออนไลน์มีกี่ process บ้างเล่าให้ฟังหน่อย
ออนไลน์เหรอคะก็ตอนนี้ก็ ส่งเรซูเม่
เริ่มต้นเลยอาริสเม่
โอเคแล้วก็เรซูเม่เสร็จปุ๊บได้เมลเมล confirm เนาะ confirm เสร็จเขาก็จะส่งลิงก์เป็น HireVue ให้พอส่งให้ปุ๊บนะคะแล้วก็เข้าไปลิงก์ใช่ไหมคะแล้วก็ตอบคำถามประมาณแบบ5ข้ออะไรอย่างเงี้ยแต่ละคนก็ได้คำถามแบบไม่เหมือนกัน
อืม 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 อ่าโอเค
ใช่คำถามก็จะแบบเอออันนี้คือคำถามรอบ rejoin นะพี่ก็คือจะถามว่า
อ่า
BMI เท่าไหร่ vaccinated หรือยัง
อืม
แล้วก็คิดยังไงกับอาชีพลูกเรือ
อือหือ
แล้วก็แบบการบินที่เปลี่ยนไปช่วงโควิดเป็นยังไง จะถามประมาณ5คำถาม แล้วก็จะส่งลิงก์เป็น Final Interview ให้เลยค่ะ
อ๋ออันนี้สำหรับเหมือน shortcut สำหรับคนที่เคยเป็นแล้วแล้วกลับไปรีจอย
ใช่ ใช่แต่ว่าถ้ารอบปกติตอนปี 2018 ที่เขาใช้วิดีโออย่างเงี้ยพี่เดียก็คล้ายๆกันพี่ก็คือเหมือนถามคำถามคล้ายกัน
ค่ะ ถามคำถาม
HireVue แอป HireVue อะไรอะ
แล้วเราตอบแบบปากต่อปากหรือว่าเราพิมพ์ตอบเขาอะ
เขาเป็น video recorder ค่ะก็คือจะเป็น
อ๋อ เป็นสดนั่นเองตอบสดกับเขาเลย
วิดีโอ ใช่เป็นแอป มันไม่ใช่คนอะพี่เดีย
ไหม อ๋อไม่ใช่คนด้วยเหรอ
ใช่ก็คือเหมือนว่าจะเป็นแอปที่ชื่อ
อ่า
HireVue
อือหือ
มันจะเป็นแอปที่ว่าเหมือนเด้งเป็นตัวอักษรขึ้นมาเป็น question
อือหือ
แล้วเขาก็จะแบบจับเวลาให้เรา pre-record 2 นาทีแล้วก็จะนับถอยหลังวนๆๆไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อโอเคเข้าใจแล้ว
คือพอเสร็จอันนี้ปุ๊บเขาจะส่งเมลอีกทีนึงว่าเราจะได้ final หรือเปล่า
อ่า
แล้วถ้าได้ final คือตัวตัว
ตัวตัวก็คือคุยกับคนจริง
ใช่คุยกับคนแต่กว่าจะไปคุยกับคนก็คือเขาจะส่งเป็น Eng test จะมีข้อสอบ Eng test แล้วก็มี psycho test อะไรอย่างเงี้ยก่อนนะคะ
ๆอ๋อก็คือเนื่องจากเราไม่ใช้โทอีกอยู่แล้วสายนี้
อืม ใช่ไม่มีใช่ค่ะจะมี Eng test
Eng test ของเขาง่ายไหมคิดว่ายากไหมกลางๆก็คนเนี้ยเขาสอบภาษาอังกฤษไงเขาเลยคิดว่ามันง่าย
ของพวกคิมพวกคิมว่ามันง่ายนะคือ ไม่ใช่ ไม่ทุกคนต้องผ่าน 80%ขึ้นไปอะไรเงี้ยก็คือผิดได้ไม่กี่ข้อ
อ่า ค่ะงั้นแสดงว่าโอเคใครอยากฝึกฝนด้านภาษาอังกฤษก็ครีมก็รับสอนด้านนี้โดยตรงด้วยถูกปะคะ
ได้ ได้พี่อืม
อ่าโอเคที่ไหน
อันนี้ของครีมก็ปัจจุบันตอนนี้ก็สอนออนไลน์แต่ออฟฟิศอะอยู่ที่เดอะสตรีทพระรามเก้านะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็มีทีมครูด้วยเป็นครูแบบเป็นลูกครึ่งอังกฤษนะคะสำเนียง British มากๆคือของครีมอะครีมจะเน้นเป็น
อืม อ่า อืม
British อะพี่เพราะว่าสายการบิน
อ่าโอเค
Emirates อย่างเงี้ยจริงๆแล้วอะเขาอิงตาม British นะ
อ่าใช่เคยเข้าเคยขึ้นไปได้ยินประกาศก็จะเป็น
อืม
British
ใช่เขาจะให้ purser พูด
English ไปเลย
British ส่วนใหญ่
ค่ะ แต่สำเนียงสำคัญไหมสำหรับการสมัครเช่นบางคนอเมริกันหรือบางคนค่อนข้างจะเป็นสำเนียงไทยแต่ว่า pronunciation ชัดเจนสำคัญไหมสำเนียง
สำเนียงไม่อย่างซิงก็
ไม่สำคัญนะ
Singlish ก็มาอยู่เอมิเรตหลายคนนะพี่เดีย Singlish มาเลเซียนะก็สำเนียง
ก็อ๋อ อ๋อเหรอ เขาก็พูดแบบเขา
พูดแบบเขาเป๊ะเลยเขาไม่ได้ซีเรียสวิดีโอคอล
อืม งั้นขอคำถาม final ที่ค่อนข้างคิดว่าน่าจะได้เจอ
คำถามก็คือแบบ introduce yourself พี่คิมบอกเลยว่า you เจอทุกทุกรอบและ introduce yourself ในที่นี้ you ต้อง introduce ในแบบเหมือนขายพูดขายตัวเองให้ได้ภายใน 40 วินาทีถึง 1 นาที พูดว่าเราอะชื่ออะไรมีดีอะไรมีทักษะอะไรที่สายการบินเนี้ยจะต้องเลือกฉันแล้วมันเหมาะกับว่าเหมาะในที่นี้คือเขามองปุ๊บเขาคุยกับหนูแล้วเขาคิดว่าหนูเป็นเพื่อนเขาเป็นทีมเดียวกันกับเขาอะค่ะอันนั้นนะคือการ
อืม
introduce ที่ดี
แล้วตอน final เนี่ยมีผู้สัมภาษณ์คือเราอะคนเดียวไหมหรือว่ามีแบบหลายคนแบบสมมติคิมสมัครเดียสมัครอีกคนนึงสมัครพร้อมกันหลายคนไหมหรือว่าเราคนเดียว
one by one ค่ะพี่อื
อ๋อ one by one โอเคก็จะไม่ค่อยกดดันเนาะ
ม ไม่
ไม่กดดันโอเค
อืม
เรามีตอนไหนไหมที่จะต้องแบบนั่งกันห้าคนในออนไลน์แล้วก็แบบสัมภาษณ์ไม่
อันนั้นไม่มีแต่นั้นน่ะสายเวียดเจ็ตอะทำแต่สายแขกอะไม่ค่อยมีส่วนใหญ่จะเป็นแบบ
อืม
one by one มากกว่าไม่ค่อยมารวม
อ่าโอเค เรียกว่าดีกว่าเนาะเพราะว่าเราก็จะได้เป็นตัวเองเต็มที่เราไม่ต้องกังวลกับแบบคู่แข่งรอบข้าง
ใช่พี่
ค่ะโอเคงั้นก็สุดท้ายแล้วถามหน่อยเรื่องว่าเอออยากแนะนำว่าสิ่งใดที่กรรมการของ
อืม
Emirates เนี่ย looking for หาหรือว่าสิ่งใดที่เขาไม่ต้องการหรือไม่ชอบเลยทำแบบนี้ไม่ได้แน่นอนอ่ะเอาแบบที่ได้ก่อน
คือคนที่ได้ส่วนใหญ่จะเป็นคน friendly ยิ้มง่ายเป็นกันเอง
อืม ความมั่นใจต้องระดับไหนเพราะว่าอย่างสายเราคุ้นกับสายเอเชีย
อืม
แบบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่เราคุ้นดังนั้น อาเซียนเนี่ยจะมีความแบบไม่ต้องมั่นใจเกินมั่นใจในระดับกลางๆน้อยๆพูดถึงตะวันออกกลางความมั่นใจระดับไหน
ใช่ใช่กลางกลาง 80ค่ะ <laughs> ใช่ 80
80เลยเนาะ เหมือนจะเป็นฝรั่งได้เลยเนาะแนวนั้นดีกว่า
ใช่พี่เขาจะชอบ confident แต่ว่า confident ในที่นี้ก็คือแบบต้องมีความ friendly นะไม่ใช่ confident แล้วหน้าหยิ่งและหยิ่งแล้วมันไม่ได้อืม
อืม งั้นเราจะแสดงออกไปยังไงให้เขารู้ว่าเรา confidence
ก็เวลาพูดอะค่ะพูดมั่นใจไม่ต้องไปแบบกระกุกตะกักนู่นนี่นั่นเอิมเอิมอะไรเงี้ยเขาไม่เอาเลยนะ แล้วก็เวลาคุยกับกรรมการก็มี
อืม
eye contact มองเขา
อ่า
friendly อะไรเงี้ยถามแบบเป็นคนอะเพราะว่าบางคนก็พูดแบบเป็นสคริปต์เกินไปมันก็จะดูเหมือน
อืม อืม
robot
อ่าเข้าใจแล้วโอเคแล้วสิ่งไหนที่เขาไม่ชอบหรือรับไม่ได้แน่ๆกับแบบสมัครแล้วไม่เอาแน่นอนอะไรเงี้ย
อืม
มีไหม
มีแบบไม่เอาแน่นอนเลยเหรอพี่ก็คือภาษาอังกฤษพูดไม่ได้เลยอันนั้นคือตกตั้งแต่รอบแรกเลย
อืม อ่า อ่าโอเคก็จะเป็นเรื่องของภาษาที่เราฝึกกันได้
อืม ใช่ภาษาใช่ค่ะ
โอเคตามนั้นค่ะคิดว่าหลายคนน่าจะได้ความรู้คร่าวๆและแล้วก็ใจความสำคัญแล้วว่า Emirates ชอบคนแบบไหนแล้วก็เตรียมตัวยังไงภาษาอังกฤษเนี่ยสำคัญมากภาษาที่สามสำคัญไหม
อืม ไม่สำคัญจริงๆอะคิมก็
ไม่สำคัญ
declare ว่าคิมได้แมนดารินใช่ไหมแต่เขาบอกว่า
อ่า
in the end แล้วอะเวลาเขาไป recruit ที่จีนเขาก็จะได้ native ของชาตินี้อย่างเวลาเขามา
อ่า
recruit ที่ไทยเขาก็อยากได้ native ที่พูดไทยได้
อืม
เขาก็เลยบอกเลยว่าจริงๆภาษาที่สามไม่ได้จำเป็นกับเขาขนาดนั้น
โอเค
ใช่
คิดว่าหลายๆคนคงสบายใจขึ้นนะคะ เพราะว่าคนทั่วไปเนี่ยจะได้แค่2ภาษาอย่างหลักก่อนไทยอังกฤษเนาะสำหรับเราค่ะงั้นก็ฝากเลยว่าใครอยากจะแบบว่า train การเป็นแอร์เตรียมตัวได้นะตอนนี้เลยนะคะกับพี่ครีมค่ะฝากช่องได้เลย
ได้ค่ะโอเคช่องพี่ครีมก็คือ Flywithcream นะคะถ้าน้องคนไหนที่อยากติดต่อทักมาเรียนมาให้พี่ครีมช่วยตรวจเรซูเม่ฟรีต่างๆนานาก็ทักมาที่ add ไลน์ @flywithcream ได้เลยค่ะแต่ว่า Facebook อ่ะInstagram
อืม
ที่เป็นสาระแอร์ก็จะเป็น Flywithcream Academy แล้วถ้าน้องคนไหนสนใจไปเรียนต่อดูไบพี่ครีมก็ทำครบวงจรเลยนะหนูตอนนี้น้องคนไหนอยากไป
อืม
Work and Study ดูไบก็บอกพี่ครีมได้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
มีทุกอย่างนะหนูเช่าชุดซื้อชุดก็มีโคกับประลองอยู่แล้ว
ค่ะประมาณ ได้ลองไปดูเลยที่นี่นะคะ
Fly with Cream Academy นะคะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะทุกคน
อืม โอเควันนี้ขอบคุณน้องครีมมากนะคะที่อนุญาตให้เราใส่ชุด
ค่ะ
Emirates ครั้งแรกแบบว่าใฝ่ฝันไว้เหมือนกันว่าอยากลองใส่ชุดอะไรแบบนี้
สวยอยู่แล้วพี่เดียใส่อะไรก็สวยค่ะวันนี้ขอบคุณมาก
ค่ะสวัสดีค่ะ